สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ใครจะคิดว่ามะเขือเปราะลูกเล็กๆ ที่เรานำมาใช้จิ้มกับน้ำพริก หรือว่าประกอบอาหารรับประทานกันมาช้านาน กลับพบว่าเป็นสมุนไพรชั้นดี ใช้ในการรักษาอาการเจ็บป่วย และช่วยในการป้องกันโรคได้อย่างมากมาย เรียกได้ว่าสรรพคุณดีๆ มีอยู่เพียบเลยทีเดียว ซึ่งหากท่านกำลังมีอาการไข้ ไอ ท้องผูก หรือว่าหาตัวช่วยในการลดน้ำหนัก ลดคอเลสเตอรอล ช่วยในการบำรุงกระดูก บำรุงหัวใจ และอีกมากมาย ขอบอกว่าให้ชมคลิปนี้ครับ เราจะนำท่านไปดูเรื่องราวดีๆของมะเขือเปราะต่อสุขภาพกัน แถมด้วยสูตรมะเขือเปราะผัดพริกแกงน้ำขลุกขลิกที่ใครกินแล้วต้องติดใจทุกคน และใครบ้างที่ไม่ควรรับประทานมะเขือเปราะ ทุกเรื่องราวถูกสรุปมาแบบสั้นๆ เข้าใจง่าย ไปดูครับ หากท่านเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มะเขือเปราะลูกเล็กๆคู่ครัวไทย นำมาแกงก็อร่อย นำมาจิ้มกับน้ำพริกทานก็ถูกใจ รู้หรือไม่ว่ามะเขือเปราะนั้นมีประโยชน์และมีสรรพคุณดีๆต่อร่างกายมากมาย มะเขือเปราะนั้นเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในประเทศอินเดีย โดยในอินเดียนั้นจะเรียกมะเขือเปราะว่าคานตาคาริ แล้วในระยะแรกมีการแพร่กระจายพันธุ์ไปยังเขตร้อนใกล้เคียง เช่น บังคลาเทศ เนปาล พม่า ไทย จีน ลาว มาเลเซีย มะเขือเปราะเป็นผักที่มักจะเห็นเป็นประจำคู่เคียงกับน้ำพริก อาหารอีสานจำพวกลาบ ส้มตำ หรือทำเมนูเด็ดๆ อย่างเช่น ผัดเผ็ดต่างๆ เมนูแกงป่า แกงเขียวหวาน เป็นวัตถุดิบหนึ่งที่ลงตัวอย่างมาก อร่อยเข้ากัน แต่ก็มีหลายคนครับที่ไม่ชอบทาน ด้วยเหตุผลที่ว่ามะเขือเปราะนั้นจะมีรสชาติออกจืดๆ คืนๆ กลิ่นหืนนิดๆ ยิ่งคนที่ไม่ชอบทานผักอยู่แล้ว ก็จะไม่ชอบรับประทานมะเขือเปราะไปด้วย แต่เชื่อว่าทุกคนต้องทึ่งอย่างแน่นอนครับ ถ้าได้รู้ว่าผักพื้นบ้านอย่างเช่นมะเขือเปราะนั้น มีประโยชน์ต่อร่างกายขนาดไหน เพราะถึงแม้ว่าจะมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่สรรพคุณดีๆของมะเขือเปราะนั้นมีอยู่เพียบไปดูครับ ข้อที่หนึ่ง ช่วยลดไข้และแก้ไอ มะเขือเปราะนั้นเป็นผักที่มีฤทธิ์ในการช่วยลดไข้ แก้พิษร้อนในร่างกาย ลดอาการอักเสบ หากมีอาการไข้หรือว่าไอ แนะนำให้รับประทานมะเขือเปราะ การแพทย์อายุรเวชของอินเดีย ใช้วิธีการตากมะเขือเปราะให้แห้ง แล้วนำมาบดให้เป็นผง แล้วนำมาผสมกับน้ำผึ้ง เพื่อจิบดื่มเวลาที่มีอาการไอ ข้อที่สอง มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก มะเขือเปราะรวมทั้งมะเขือชนิดอื่นๆด้วย จัดว่าเป็นอาหารที่มีผลดีต่อการลดน้ำหนัก เนื่องจากว่าเป็นผักที่มีแคลอรี่น้อย แต่กลับให้ไฟเบอร์กับร่างกายสูง ซึ่งช่วยทำให้รู้สึกอิ่มได้นาน กินอาหารน้อยลง ถือได้ว่าเป็นการลดน้ำหนักทางอ้อมเลยก็ว่าได้ ข้อที่สาม ลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดี มีงานวิจัยนะครับ ได้ค้นพบว่า มะเขือเปราะมีส่วนช่วยในการลดระดับของคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีในร่างกายของเรา แถมยังมีสารนาโซลินที่ทำงานร่วมกับไฟโตนิวเทรียน ที่ช่วยไม่ให้ไขมันเกาะตามผนังของเส้นเลือด จึงช่วยทำให้เลือดเกิดการไหลเวียนในร่างกายได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น ข้อที่สี่ ป้องกันอาการท้องผูก มะเขือเปราะอุดมไปด้วยไฟเบอร์สูง จึงช่วยกระตุ้นให้ท้องและลำไส้เกิดการบีบตัว ดูดซึมสารอาหารได้ดี และขับถ่ายออกมาได้อย่างเป็นปกติ ข้อที่ห้า ช่วยในการบำรุงกระดูก มะเขือเปราะอุดมไปด้วยแคลเซียม ธาตุเหล็กสูง และมีโพแทสเซียม ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีส่วนเสริมความแข็งแรงของกระดูกได้เป็นอย่างดี อีกทั้งการกินมะเขือเปราะเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุน และกระดูกเสื่อมลงได้ ถือได้ว่าเหมาะมากๆครับ สำหรับผู้สูงอายุ ข้อที่หก ช่วยในการบำรุงหัวใจ งานวิจัยค้นพบว่ามะเขือเปราะนั้นช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดี และยังช่วยในการควบคุมความดันเลือดให้คงที่อีกด้วย ซึ่งทั้งสองสรรพคุณนี้ถือได้ว่าเป็นปัจจัยช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจลงได้ มะเขือเปราะถือได้ว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญคู่ครัวไทยอย่างหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเราลองสังเกตกันดูดีๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารผัด อาหารแกง อย่างเช่นแกงเขียวหวาน แกงป่า แกงเปิด แกงอ่อม ล้วนแล้วแต่มีมะเขือเปราะเป็นส่วนประกอบแทบทั้งนั้น และถ้าหากบ้านใครมีมะเขือเปราะกับหมูสามชั้นอยู่ในตู้เย็น เรามีเมนูพิเศษครับ มะเขือเปราะผัดพริก น้ำขลุกขลิก ที่ใครกินแล้วต้องติดใจอย่างแน่นอน เริ่มจากนำกระทะตั้งไฟ เอาน้ำมันที่รวนหมูไว้ รอให้น้ำมันและหมูร้อนก่อน จากนั้นใส่พริกแกงที่เตรียมไว้ ลงไปผัดให้เข้ากัน กลิ่นหอมฟุ้งเตะจมูก ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาล น้ำปลา และเติมน้ำเปล่าลงไปพอขลุกขลิก จากนั้นใส่มะเขือเปราะลงไปครับ ลงไปผัดให้เข้ากัน ชิมรสตามชอบ และประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ รับรองว่าอร่อยติดใจครับ แม้มะเขือเปราะจะมีประโยชน์อยู่เพียบ แต่หากท่านรับประทานในปริมาณที่มากหรือติดต่อกันเป็นเวลานานๆก็ไม่เหมาะนะครับ หรือหากใครที่เป็นโรครูมาตอยด์ก็ควรทานพืชกลุ่มนี้แต่น้อย แล้วลองสังเกตอาการตัวเองดู ทานแล้วมีอาการปวดมากขึ้นให้หยุดทันทีครับ หรืออาจจะหลีกเลี่ยงการรับประทานแบบสดๆ เปลี่ยนไปทานแบบสุกแทน บ้านเราโชคดีจริงๆ ที่มีผักดีๆ ให้เลือกรับประทานได้มากมายหลายชนิด ผักพื้นบ้านราคาประหยัด หาทานได้ง่ายๆ อย่างเช่นมะเขือเปราะ หรือว่าใครมีพื้นที่ว่างๆ ก็ลองเอามะเขือเปราะมาปลูกไว้ข้างบ้านดูนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านชอบรับประทานมะเขือเปราะบ้างหรือเปล่านะครับ หรือว่านำมาทำเป็นเมนูไหนที่ท่านชื่นชอบมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย มาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ